พาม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  ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สนามแข่งรถนะครับแม่ฮ่องสอน
เราดูเราดูนะรถไม่มีเกียร์ แม่คันสีขาวอ่ะ ใส่หมวกสีดำอ่ะอ๋อไม่มีเกียร์ไม่มีเกียร์
หมดแล้วว่า อ่าผ่านมากันนะ
เสียง
นะ
เสียงรถแข่งรถรถไถนาไว้คันสุดท้ายเนี่ย เอาไปแล้วครับรุ่นบางลมมือใหม่เพิ่งปล่อยตัวไปนะครับ โอ้รุ่นนี้มีแต่สาวๆนะครับเดี๋ยวขอลงแข่งด้วยคนนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ใครเขาเรียกว่า holeshot นะครับผมก็ไม่รู้ว่า
เออพี่กามาแถวหน้า
ใครเข้าไปโดดเนินแรก ก่อนนะครับคนนั้นได้รางวัลนะครับ โดดเขาเรียก holeshot นะครับใคร ใครโดดเนินแรกผ่าน ผ่านเนินแรกคนแรกนะครับ ได้รางวัล
กัน
มันเปิดแล้วมันไม่ติดอ่ะมัน
เอาเลยนะครับออกไปหนึ่งคันแล้วนะครับไอ้ รถไถนานะครับ
รถไถนา
ยังเอามาแข่งกับเขาได้ไงไม่รู้นะครับเสียงยังกับรถไถนา มาแล้วครับที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสิบแปดอันดับที่สองที่สามหมายเลข ที่สี่ หมายเลขสอง ที่ห้า โอ้ยกลับไปแล้วนะครับใจคอ อ้าวน้อง น้องก็แข่งน้องนกก็แข่งนะครับ รุ่นนี้มีแต่ผู้หญิงนะครับผู้ชายห้ามเกี่ยว
ก็ย่อ
นะครับกรรมการหน้าเกตเช็ครถเลยครับเช็ครถเลยครับ
ฮะ แน่นะเดี๋ยวเจ้าพี่แข่งอ่าล่มมา
นั่นเบปลมปลมคนนั้นแหละกันนะเนาะ
ฮะ
อ่ามาแล้วครับ
เออ
พ่อมันขี่อยู่มึงดูดิ
ยังเป็นตำแหน่งเดิมหรือเปล่าครับเบอร์หนึ่ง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 มา
พ่อมันน่าจะขี่อยู่
ของบ้านก็อ่ะ
แล้วโอ้ ย
อ๋อ
เบอร์หนึ่งสำหรับลูกบังลมมือใหม่ร้อยสิบนะครับ เบอร์สิบแปดมาเป็นที่สองโอ้ช่างวิทย์ที่สองหรือเปล่านั่นน่าจะเป็นช่างวิทย์นะครับ
อ๋อ
เนี่ยนี่ไงเห็นไหม
เบอร์ที่สามเบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดที่สี่เบอร์ ยี่สองหกนะครับที่ห้าเบอร์ยี่ห้านะครับ ที่หกโอ้ที่หกไข่แตกนะครับ โอ้ใครทอดไข่เจียวนะครับของจริงๆนะครับส่งมาทางกองบริการด้วยนะครับ
นี่เลยคันนี้
รู้สึกว่าจะทอดไข่เจียวแน่นอนนะครับจุดนี้ โอ้ไอ้จุดตานะครับไอ้จุดตาเบอร์สองหกนะครับ ตามมาด้วย เบอร์หนึ่งสามเก้าหนึ่งสามเก้าหกเบอร์เก้าเก้าทิ้งท้ายสุดเลย
แล้วอย่างเหรอครับวะ
โอ้รุ่นนี้ไม่ค่อยมีคนอยากดูแล้วครับมีอยากดูรุ่นต่อไปนะครับอาเบอร์หนึ่งสองศูนย์นะครับเบอร์หนึ่งสองศูนย์น่าจะ
ว่ามือใหม่
หลังท้ายมาแล้วครับที่หนึ่งโอ้ที่หนึ่งยังนำโด่งอยู่นะครับ ใส่เสื้อ สีแดงมาที่สองเบอร์สิบแปดนะครับไอ้วิทย์ไอ้วิทย์ช่างวิทย์ของเรามาที่สองในนี้ ใช่ไหม
ห่างกันเนาะเห็นไหม
ใช่วิทย์นะครับขอโทษนะครับช่างวิทย์ไม่ลงนะครับ รุ่นท้ายๆนะครับนึกว่าช่างวิทย์นะครับ
เดี๋ยวจะหมอบเดี๋ยวจะหมอบ
สรุปแล้วไม่ใช่นะครับเป็นลูกเป็นร้อยตำรวจเอกของเรามาเป็นช่างวิทย์นะครับ
นั่นน่ะ
เออรุ่น lady นะครับ
เอาละครับตอนนี้ รอบรอบของผู้หญิงนะครับ
รุ่น lady นะครับรุ่น lady จะออกตัวแล้วนะครับไม่ธรรมดานะครับเหมือนผู้ชายเลยนะครับ
นี่ชื่อร้านแกแก
ฝีมือไม่ธรรมดา
เย็นเย็นได้ได้ชิว
พี่โอมชี้หน้าแล้วครับชี้หน้าแล้วชี้หน้าชี้หน้าชี้หน้าวิ่งออกไป ทั้งหมด ไปแล้ววิ่งแล้ว น้องนกนำโด่งไปแล้วนี่ขนาดขาไม่ดีนะครับ
อย่างโหดอะ
เอาดูนะครับใครขึ้นเนินต้นโพก่อนนะครับ ใครขึ้นเนินต้นโพก่อนได้ถ้วย holeshot นะครับผมรู้ได้เป็นน้องนกนะครับโอ้น่าจะเป็นน้องนกนะครับโอ้ไม่ใช่แล้วครับ น้องการครับโอ้น้องการมานะครับน้องการได้ถ้วย holeshot ไปแล้วครับยังแข่งต่อครับน้องการนำอยู่โอ้น้องการนำน้องนกทำไม รุ่นนี้ผมอุตส่าห์ให้น้องนกได้ที่หนึ่งนะครับแต่ไม่ได้นะครับต้องเอาความสามารถนะครับ น้องการนำอยู่นะครับน้องการ
นี่ผู้หญิงอะไรครับ
ตามด้วยน้องอะไรไม่รู้นะครับตาม
ผู้หญิงครับผู้หญิง
มีคนหนึ่งสวยเล็งไว้แล้ว
ยังมองเห็นอยู่ไกลๆนะครับน้องการยังนำอยู่ค่อยๆ
อ๋อ เบอร์เบอร์เบอร์ไหนครับ
ไอ้ที่มันสีชมพูหน่อยน่ะที่สวยๆนั่นน่ะ
เลี้ยงกันอยู่นะครับตอนนี้เลี้ยงรถกันอยู่
เดี๋ยวผ่านก่อนผมจะพูดแซวครับทุกคนแหละ
โอ้เข้าที่เนิน
อ๋อ
โค้งป่าสักนะครับโค้งป่าสัก
ผัวไม่ได้ยินหรอกผัวมัน
รุ่นนี้เสร็จเราจะพักทานอาหารประมาณ
ผัวไม่อยู่ไงผัวไม่ได้ยินเห็นไหม
ผัวมันไม่ได้ยินหรอกแต่
ครึ่งชั่วโมงนะครับเรา
มาไม่ต้องบอกผัวก็ได้
มาทำการแข่งขันต่อในช่วงบ่าย
เอาละเอาละ มาละเริ่มมาละ
โอ้น้องการยังครองที่หนึ่งอยู่นะครับน้องการ
เออ ขี่เก่งกว่าพี่กันเลย
ถ้าผมบอกแซวครับนี่พี่ไม่ต้องเอานี่ไปลงนะไม่ต้องคลิปไปลงอายเขาเดี๋ยวเขา
น้องการน้องการน่าจะเป็นทีมแม่ฮ่องสอนนะครับ
อ๋อเออไม่งั้น
เห็นหน้าคุ้นๆอยู่นะครับ
งั้นอย่าพูด
เอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกเออ
โอ้ย
อันนี้ผมถ่ายลงยูทูบพี่
ล้มแล้วครับล้มไปแล้วครับน้องอะไรหรือเปล่าครับ
อันนี้ผมถ่ายลงยูทูบ
มีธงเหลืองขึ้นแล้วครับฝุ่นตลบเลยนะครับโอ้ยน้องการของเราจริงๆนะครับโอ้
อ้าวลมละ
ยน้องการรีบลุกขึ้นมาตามมาด้วยน้องอะไรครับน้องอะไร โอ้ยคนนี้โอ้
เออเออ
ย ตัดแทกเอาน้องก้อยครับน้องก้อยน้องก้อยตามมาด้วยน้อง น้องนกนะครับน้องนกก็ตามมาด้วยน้อง
อีนก
อะไรก็ไม่รู้โอ้ยน้องเลยน้องกระยอมซะที่ไหนเขาไม่ใช่นะครับ หัวน้องสามหนึ่งหนึ่งนะครับน้องสามหนึ่งหนึ่งเขา โอ้รู้สึกว่ามีเอาเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับเตรียมเตรียมน้องยาววันนี้น้องยาวกู้จากกู้ภัยของเราทำงานหนักเหลือเกินนะครับ โอ้ย
ลมแล้วหนึ่งคัน
มาแล้วครับมาแล้วครับน้องโดนัทครับโอ้ยแข่งทุกรุ่นนะครับแพ้ทุกรุ่นนะครับ พ่อจงพิจารณาตัวเองนะครับว่าซ่อมรถให้ลูกไม่ดีนะครับ ลูกมีฝีมือมากนะครับแต่พ่อทำไม่แพ้โอ้ยน้องการน่าจะลำบากแล้วนะครับ
แข่งแล้วมา
โอ้ยรู้สึกว่าน้องการจะ แข่งต่อไม่ได้แล้วครับโอ้โหเสียใจจริงๆนะครับระวังรถด้วยนะครับระวังรถด้วยนะครับ
เออ
เมื่อกี้นี่ใครคนแรกวะเมื่อกี้
เข็มก็เบนไปที่น้องนกกับน้องมดนะครับตอนนี้
น้องอะไรสักอย่างแหละที่เขายกล้อมันมีคนล้มตรงนั้นหนึ่งคนอ่ะ
ผมไม่รู้ครับใครจะเข้าที่หนึ่งที่สองนะครับแต่ผมเชียร์น้องนกกับน้องมดนะครับ
ก็คนแรกไง คนแรกล้มตรงนั้นหรอ
สดสด
ใครครับมาแล้วก็โอ้ยน้องก้อยหรือเปล่า
ไม่ใช่
น้องก้อยหรือเปล่าครับดูข้างหลังครับน้องน้องก้อยครับน้องก้อยจากทีมที่ไหนไม่รู้ครับตามมาด้วย น้องอะไรไม่รู้นะครับใส่หน้ากากโอ้ยน้อง
นก
น้อง น้องนกมาเป็นที่สามก็ยังดีครับน้องอะไรตัวเล็กๆนะครับโอ้ยนี่ไม่ธรรมดานะครับตามมาเป็นที่หก
โอ้ยนก อันนี้น่าจะเป็นลูก
ที่ห้าครับน้องอะไรไม่รู้นะครับโอ้โหน่ารักจริงๆนะครับนอกจากน่ารักแล้วยังแข่งเก่งอีกนะครับตัวแค่นี้เอง
ลูกคนในบ้านอ่ะ
ความสามารถสูงส่งเหลือเกินนะครับ
โหด
อ่าเบอร์สามสิบ ปิดหน้าปิดตาหมดไม่เห็นนะครับอ่าน้องแตนนะครับครับตั้งชื่อว่าน้องแตนคนนี้นะครับ อ๋อน้องมดนะครับน้องมดโอ้ยน้องมดขวัญใจจำไม่ได้ อ่าน้องมดมาแล้วโอ้ยไม่ธรรมดาครับน้องโดนัทโดดเนินนะครับโอ้ยแค่โดดเนินได้ก็สุดยอดแล้วครับตัวแค่นี้เอง น้องโดนัทของเรานะครับอีกหน่อยจะเป็นขวัญใจแม่ฮ่องสอนนะครับขนาดตอนนี้ก็ยังกินใจประชาชนไปเกือบครึ่งล้านแล้วนะครับที่มาดู
ร้าน ไม้ไม่ถึงมือไปถึงนะ
โอ้น้อง น้องการไปซะแล้วครับแต่ได้ถ้วยอยู่นะครับเอาน้องก้อยนำโด่งจริงๆครับถอดหมวกโชว์หน้านะครับน้องก้อย ตามมาด้วยคนนี้ไม่รู้จักน้องแตนคนนี้น้องแตนนะครับน้องแตนมาแล้วครับที่สองครับ
นกมาละ
อ้าวตามมาด้วยน้องนกนะครับน้องนกตามมาด้วยน้องส้มน้องส้มตามมาด้วย
นก
ตัวเล็กนะครับโอ้ ไม่ธรรมดา
อยากโหด
ขับจี้ผู้ใหญ่ไม่ธรรมดาครับรถเท่านี้เองนะครับ
จะเป็นลมไม่มีโรคนี้
สามารถไล่บี้ผู้ใหญ่ได้ไม่ธรรมดาจริงๆ เอาเป็นห่วงน้องการนะครับน้องการบอกว่า โอ้ มาแล้วครับน้องมด น้องมดลอยมาแล้วครับโอ้โหน้องมดเบอร์สามสิบ สามหนึ่งหนึ่งนะครับ น้องมด
แข่งได้ก็
คอยดูน้องโดนัทโดดเนิน finish นะครับน้องโดนัทโดดเนิน finish รถคันนิดเดียวแต่โดดสูงท่วมหัวเลยนะครับเนื่องจากโอ้ นี่ไม่ธรรมดาครับโดดพ้นหัวเลยนะครับเนื่องจากเนินสูงกว่าหัวนะครับ
ไม่มีเกียร์ว่ามีเกียร์นี่ถือว่า
โอ้ น้องก้อยนะครับน้องก้อยทิ้งห่างจริงๆนะครับสำหรับน้องก้อยน้องก้อยตามด้วยน้องส้มนะครับน้องส้ม น้องส้มปิดก้นนิดนึงแล้วก็ปิดต่อนะครับดูไม่ธรรมดานะ
อีล่องมาละ
แล้วตามมาด้วย อ่าน้องนกน้องนกนะครับน้องนกน้องนกตามมาด้วยน้องส้มน้องส้มตามมาด้วยไอ้ตัวเล็กนะครับโอ้โห ดูเสียงเบิ้ลรถของไอ้ตัวเล็กเจอทางตรงมาไหลปี้ทันที ไม่ธรรมดานะครับใจใจผมไปเลยนะครับสำหรับไอ้ตัวเล็ก
โอ้ยเห็นน้องนี่โดดแล้วคิดถึงตัวเองเมื่อก่อนแล้ว โอ้ย แล้วเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
เอาละ จบอีกแล้วหนึ่งคัน
เจ็บนะน่ะ
ที่หนึ่งน่าจะลอยมานะครับสำหรับน้อง น้องก้อยนะครับน้องก้อย นำห่างซะเหลือเกินครับน้องก้อยขับสบายสบายเลยครับโอ้โห โอ้นี่น้องนกนะครับยังยังไอ้น้องมดครับยังเหลือน้องมดอีกหนึ่งคนนะครับ อ่าน้องมด
ยังไม่โดน
เห็นไหมครับขนาดเป็นผู้หญิงนะครับเนินทุกเนินโดดหมดนะครับดูนะครับโดดหมดนะครับอ้าวเข้าเส้นชัยที่หนึ่งแล้วครับน้องก้อย มาอ้าวอันนี้ยังไม่เข้าลูกอีกหนึ่งรอบลูกไปอีกหนึ่งรอบ น้องก้อยตามมาด้วยน้องส้มนะครับผมตั้งชื่อแหลกเลยน้องแตนนะครับคนนี้น้องแตน น้องแตนไปแล้วครับที่สอง ที่สามน้องส้มนะครับที่สามน้องนกที่สี่น้องนกนะครับน้องนกโดนแซงจังหวะสุดท้ายนะครับที่ห้าไอตัวเล็กนะครับโอ้สุดยอดจริงๆนะครับนี่ขนาดผู้หญิงนะครับ นี่ต้องโชว์อีกนะครับอยากเห็นหน้าไอตัวเล็กจริงๆเก่งสุดๆอ้าวช่างน้อยเอาลูกเนียนเข้าเส้นชัยเลยนะครับ ไม่ธรรมดาจริงช่างน้อยเอายังเหลือน้องรอน้องมดผมด้วยครับรอน้องมดของผมด้วย น้องมดยังเหลืออีกหนึ่งคันนะครับ อ่ะรอน้องมดแป๊บนึงนะครับรอน้องอ่ะยังเหลืออีกหนึ่งคันนะครับน้องมดเบอร์สามหนึ่งหนึ่งนะครับโอ้ อาขอเสียงปรบมือกับรุ่น lady ด้วยนะครับสุดยอดจริงๆนะครับโอ้ พักเราพักกันครึ่งชั่วโมงนะครับ